เกมการศึกษา ระดับชั้นปฐมวัย สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นอีกแล้วนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ เด็กๆลิงก์ที่ครูส่งไปจะมี2ลิงก์นะคะ ลิงก์ที่เป็น YouTube 1 ลิงก์นะคะ แล้วก็ลิงก์ที่เป็นเกมนะคะ เกมการศึกษาอีก1ลิงก์นะคะ ให้เด็กๆเนี่ย กดไปลิงก์เกมนะคะ จะมาปรากฏหน้าเดียวกับคุณครูเลยนะคะจากนั้นเนี่ยให้เด็กๆพิมพ์ชื่อจริงของนักเรียนเองนะคะ ชื่อจริง ไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้นะคะ ชื่อจริงตามด้วยชั้น แล้วก็เลขที่นะคะ ชื่อจริง เว้นวรรคชั้นอนุบาล 3 หรือ 2 อะไรนั่นเองก็ใส่ไปเลยนะคะ ทับ1อันนี้ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ตามด้วย เลขที่นะคะ เลขที่ของนักเรียน เลขที่อะไรนะคะ ก็ใส่เลขที่ของตัวเองไปที่สำคัญนักเรียนใส่เลขที่ให้ถูกต้องนะคะ ชื่อจริง ชั้นนะคะ แล้วก็เลขที่นะคะ จากนั้นเด็กๆกดคำว่าเริ่มนะคะ หน้าจอก็จะมาปรากฏนะคะ เป็นเกมเขาวงกตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ ชี้บอกตำแหน่งนะคะ เด็กๆลองคิดซิว่าอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ชี้บอกตำแหน่งเนี่ยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ชี้บอกตำแหน่งเนี่ยคืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ชี้ตำแหน่งน่ะคือเมาส์นะคะ เมาส์เป็นตัวชี้ตำแหน่งชี้บอกตำแหน่งนะคะ จากนั้นเรากดเริ่ม เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ทาตัวสีแดงๆไปหา อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ใช้ชี้ตำแหน่ง นักเรียนดูก่อนซิอุปกรณ์ชี้ตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะคะ พอเรียนเห็นแล้วนักเรียนก็ลากไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้คือจบเกมนะคะ สำหรับ มีคะแนนบอกแล้วก็ระยะเวลานะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะมีเกมอะไรมาให้เด็กๆได้ลองเล่นอีก เดี๋ยวติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ